สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าๆนะฮะ วันนี้อยู่กับผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ วันนี้ มีรถ Toyota Altis นะครับ รุ่น 08 นะฮะ หรือปี 52 นะครับ มาให้พี่น้องชมกันนะฮะ ราคาไม่แรงนะครับ วันนี้นะครับ ตั้งราคาที่ 89,000 นะครับผม เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ปี 52 นะฮะ เกียร์ออโต้ แท้โรงงานนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1,600 นะฮะ รุ่นตัว E นะฮะ ระบบเบรกดิสสี่ล้อไฟฟ้าครบนะครับ คันนี้นะฮะ แอร์เย็นฉ่ำภาษีไม่ขาดนะครับผม สีสันสวยนะฮะ แต่ก็มีจะได้เก็บงานเป็นบางจุดนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ 3ZZ นะฮะ คันนี้นะครับ ปี 52 ใช้น้ำมันอย่างเดียว นะครับ เน้นขายเงินสดนะครับ ตั้งไว้ที่ 89,000 นะครับ ย้ำนะครับ ตั้งไว้ที่ 89,000 นะครับ พี่น้องสามารถมาดูรถได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศ ขอบคุณพี่น้องที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะฮะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม ขอให้ทุกท่านทำงาน มันๆเฮงๆรวยๆมีเงินมีทองกลับมาบ้านนะครับผม นี่ก็จะพาพี่น้องชมกันรอบคันนะครับ มีสีสันนะฮะสวยนะครับผมนะก็จะมีตำหนิเป็นบางจุดนะครับ เบาะนะฮะพี่น้องนะฮะเจ้าของทำมาในราคา 5,000 บาทนะครับผมก็ถือว่าสวยนะฮะ body control โดยรวมนะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับพี่น้องครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม เป็นรุ่นตัว E แท้เลยนะครับคันนี้นะครับผม เป็นปี 52 ตั้งราคาไว้ที่ 89,000 นะครับผม ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะฮะประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะฮะ นี่เป็นลักษณะจะไปเล่นสงกรานต์มานะครับผมก็รูปบอกนะฮะนี่รูปบอก นะครับ สวยนะครับ เป็นป้ายมุกดาหารนะครับผมไปซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับผม นะตำหนิตัวนี้นะครับเป็นรอยเบียด ทางเข้าบ้านนะครับผมตัวนี้นะฮะ ผมไม่ได้เก็บงานให้นะครับคันนี้นะฮะ ไปตามสภาพนะฮะ 89,000 นะครับผม พี่น้องเอาไป ทำเอาเองนะครับผม อย่าลืมทุกการติดตามนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมขอพักการถ่ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ท่านใดชื่นชอบ ในเรื่องของรถปลดป้ายนะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้นะ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะฮะพี่น้องนะครับ ก่อนจะซื้อปรึกษานะฮะคุณภรรยาคุณพ่อบ้านนะฮะทุกท่านนะฮะ ค่อยตัดสินใจซื้อนะครับผมนะฮะหาข้อมูลนะฮะ <coughs> เกี่ยวกับรถนะฮะก็ว่ารุ่นนี้อะไรเยอะไหมนะครับผม ตอบโจทย์กับการเราขับขี่ไหมนะครับผมนะ รถทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถมือสองนะ ก็จะมี ในเรื่องของการซ่อมบำรุงบ้างนะครับพี่น้องนะครับ ซื้อไปนะถ้าท่านใดมีงบเหลือๆนะก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครบตามกำหนดนะครับผมดูแลหม้อน้ำนะฮะก่อนขับ ทางไกลก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับผมขับขี่ สังเกตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นความผิดปกติของตัวรถด้วยนะครับผมท่านก็จะสามารถใช้รถ ได้ยาวๆนะครับผมขอบคุณพี่น้องอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ